ลูกจะไปไหน
เออคือว่า
คือคืออะไร
คือ
จะไปไหนทำไมต้องมีกระเป๋าเดินทางทำไมเอาเสื้อผ้าไปเยอะจังจะไปไหน
คือหนูจะไปอยู่กับแฟนนะมา
อีกทีสิ
หนูจะไปอยู่กับแฟนน่ะ มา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 ใจเย็นๆก่อนนะมา ฟังหนูอธิบายก่อนนะมามาใจเย็นๆก่อนนะ
ไม่ได้ แกไปไม่ได้
ทำไมอะมามาจะมาห้ามหนูทำไมอะ
ไปไม่ได้แกไปไม่ได้
มา นี่หนูว่ามาพูดไม่รู้เรื่องแล้วนะมา
ทำไม ทำไมไม่เชื่อฟังม้า ม้าบอกไปไม่ได้คือไปไม่ได้ไงโม
โหมา มาอย่าเอาชีวิตตัวเองมาตัดสินชีวิตคนอื่นสิมา นี่หนูโตแล้วนะมา
ใครสั่งให้สอนแกพูดประโยคนี้ออกมา ม้าไม่คิดเลยม้าเลี้ยงแกมากับมือ แก
มา มาใจเย็นก่อนนะมาก็ที่เราอยู่กันสองคนแบบเนี้ยก็ไม่ใช่เพราะป้าหรอ
หุบปากเดี๋ยวนี้นะ
ไม่หุบ
แกเอ่ยชื่อป้ามาได้ยังไง ไม่ใช่ป้ากับม้าเหรอที่รักแกเหรอ
ก็มันเรื่องจริงอะมา
แกเปลี่ยนไปนะโม ม้าเลี้ยงแกมากับมือตั้งแต่แม่บอกจนทุกวันนี้แก
มา มาพูดไม่รู้เรื่องแล้วนะมานี่หนูโตแล้วอะหนูจะออกไปมีชีวิตของตัวเองอะมา
ไม่ได้ แกจะไปอยู่กับใครไม่ได้
อะไรมามาห้ามหนูทำไมอะ ทำไมเพราะอะไรมา
เพราะแกไม่มีแฟนมึงยังไม่มีผัว มึงจะไปอยู่กับใคร
นี่หนูยังไม่มีผัวมา
ลูกเป็นมาขึ้นมาอีกแล้ว มานั่งมานั่งเลยมานั่งลูกมานั่งมานี่มานี่นั่งเลย
มา
นั่งเลย มาโอ้ลูก
นี่หนูยังไม่มีผัวหรอมา
ลูกยังไม่มีแฟนแล้วลูกก็ยังไม่มีกับ ใจเย็นๆนะลูกนะ
มา มาหาผัวให้หนูหน่อยดิ
ก่อนจะหาผัวลูกต้องกินยาก่อนไง กินยานะลูกนะกินยานะ ต้องกินยาก่อนนะโอ้ยยา
ไม่มีแฟน
ไม่มีแฟนลูกไม่มีแฟน
นักเรียนทุกคนต้องแต่งตัวเรียบร้อย และเป็นนักเรียนไม่ควรมาสาย
เหนื่อยเหน็ดยิ่งกว่าหาเห็ด เป็นครูต้องสอนเด็กๆดูแล จบครบเบ็ดเสร็จย่าย่า
นักเรียนอย่าดื้อกับครูเข้าใจไหม นักเรียนอย่าดื้อกับจานเข้าใจเป้า ครูเป็นห่วงเป็นใยเลยคอยสั่งสอนพวกเรา นักเรียนรู้เปล่าว่าครูน่ารักทุกคน